ตั้งใจฟังเทศโยม โยมแสดงธรรม เห็นไหมต้องตั้งใจ โยมมีความสุขนะหัวเราะ มีความสุข อิ่มหมีพีหมันกันแล้ว ทำไมเกิดจากการให้ทานของพวกเรา แต่ละคนก็ทำทานมาสุดยอดฝีมือละ เห็นไหมมีอะไรดี ธรรมะ มีอะไรอร่อยอร่อย เอามาแจกกัน เห็นไหมแต่ละคนก็แต่งตัวสวยๆชุดสวยๆทำไมล่ะ เจ้าของดูอยู่หน้ากระจกคนเดียวก็ไม่พอ สวยแล้ว เดี๋ยวให้คนอื่นเห็นฉันบ้างฉันจะสวย เห็นไหมก็แต่งกัน อ้าวทำกับข้าวคนเดียวกินคนเดียวก็อร่อยอยู่แล้วลูกผัวก็เลี้ยงแล้ว อร่อยแล้ว ให้เพื่อน ให้คนอื่นได้กินด้วยไหมเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าแบ่งความสุข ฉันมีความสุขแล้วก็แจกกันไป ถ้ามีทาน เห็นไหม ทีนี้มีศีลไหม ศีลคืออะไร คือข้อควรศึกษาปฏิบัติคนควรเว้น ทำไมเว้นไปฆ่ากันไปรังแกกัน เว้นจากการขโมยกัน ศึกษาดูนะ เราทำของเรามาอุ้ยจะให้คนอื่น ชมอร่อยอร่อยมั่งเลย เราอร่อยแล้วนะวันนี้มีคนมาเห็นปุ๊บ อุ้ยอันนี้มันอร่อย เราขอหมดเลยนะขโมย <laughs> เอาไปกินคนเดียวเลยซุกไว้ใน ตะกร้าใครไม่รู้แล้วเอาไปแล้ว ความอร่อยเลยไปอยู่กับสองคนคือคนทำกับคนหอบไป ไอ้ที่เหลือ
เจ๊ห่อเนี่ย
ที่ห่อไปไม่เหลือให้พวกอื่นได้อร่อยมั่งเลยไม่ได้ชื่นชมเห็นไหม นั่นแหละศีล ทีนี้เอ๊ะถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเป็นยังไง อย่ามีอะไรอร่อยนะเดี๋ยวคนเขาขโมยไปหมดนะเห็นไหม อย่าเผลอนะกระพริบตาปุ๊บ ไม่รู้ใครฉกไปแล้ว เดือดร้อนเลยเห็นไหม มันเป็นนิยายแต่งนิยายน้ำเน่าให้เราฟังกันให้เราดูกัน ก็มาจากศีลนั่นแหละ มาขโมยกันต่อไปก็โกหก เรื่องไม่จริงก็ไปแต่งเรื่องมาเล่าให้กันฟัง แต่งดีก็ทำให้คนทะเลาะกัน จนไปถึงเนี่ยบอก ขับรถอย่างนี้งานนี้ไม่มีเมาไม่มีกินเหล้าไม่มีเมา ไม่มีเบียร์ ความจริงถ้าบอกว่าของฝรั่งเขาบอก เบียร์ต้องเบียร์ Kloster Kloster แปลว่าอะไร แปลว่าวัด เบียร์ของวัด พระหมักเบียร์ให้โยมกิน เห็นไหมถ้าเกิดว่าเรามีทานแล้ว มีศีล ที่นี่สวรรค์เนี่ยคือความสุข มีความสุข สุขตั้งแต่เนี่ย นั่งอยู่ที่เห็นไหมอากาศก็ดี แดดก็มีก็ไม่แรง อากาศ เย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาวเห็นไหม ก็เหมือนสวรรค์ มองไปดูดอกไม้ ผลไม้ มาจากอะไรก็พวกเรานั่นแหละให้ทานไว้ บางคนไปทำกับข้าวมากินแล้วก็หมดแล้ว อันนี้ปลูกต้น แอปเปิลไว้ต้นเดียว กินไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยยังไม่หมดสักทีนี่ยิ่งแต่ละปีออก เยอะแยะไปหมด จนข้างบ้านก็เห็นปลูกไว้แล้วทำไมไม่มาเก็บไม่เก็บไม่กิน โทรไปถาม ทำไมไม่มาเก็บปล่อยให้นกกิน <laughs> เราก็ให้ทานนกไง มีต้นหนึ่งอยู่ข้างส้วมนะ ไปนั่งตอนเช้ามองดูโอ้ยนกมันเลือกกิน จิกลูกนั้นก็แล้วจิกลูกนี้ก็แล้วหล่นลงมาลูกไหนหวานมันก็บินลงมากินนั่น อิจฉานกไหมนี่ ถ้าแต่พออิจฉาเราก็เห็นไหม ถ้าเราโอ้เขามีความสุขเนาะ ให้เขามีความสุข นี่ ใครไม่รู้ไปปลูกไว้เห็นไหม ทำทานไว้ ถึงเวลา มีคนมาตัดหญ้ามีคนมาประดับตกแต่ง วัดก็เป็นสวรรค์สวรรค์แปลว่าอะไร สุ นั่นนะชื่อสุก็ดีแล้วนั่นนะ เห็นไหมสุเทพก็เทพที่ดีเห็นไหม ทีนี้สุอะไรสุวระวระ ก็เวลาไหนเราเวลาไหน ไปไหนก็สุข เห็นไหมสุขมันมาจากอะไรก็มาจากทานกับศีล แต่ถ้าบอกว่า ศาสนาอื่นบอกว่า พระเจ้าของเขา มีองค์เดียว บางศาสนาก็บอกมีหลายองค์ เถียงกันไม่หยุดเลยรบกันอยู่บนสวรรค์นู่น พระเจ้าก็ยังรบกันเลยทีนี้ถามว่าพวกเราล่ะ เห็นไหม ทีนี้ที่ใดที่เป็นความสุขจริงๆมันก็ต้องมัน มีทานมีศีลก็จะได้ไปสวรรค์ สวรรค์คือความสุข มันเป็นชื่อ เราก็อยากไปไปไหนให้มันสุข ทีนี้ใครเห็นโทษของสวรรค์บ้าง พวกเราก็เคยไปกันทุกคนนะยังไม่ต้องตายหรอก นึกดูสิสิ่งที่เราเคยสวยๆงามๆดีๆมาไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรก็ดีๆแต่พอถึงเวลามา ทำไม่ถูกเรื่องมันก็ไม่ดีนะ แสดงว่าอะไรมันไม่แน่นอน เห็นโทษของสวรรค์ ถ้าใครเห็นตรงนี้ได้ เบื่อล่ะ ไปไม่ไปสวรรค์ มันมีดีกว่านั้นอีก สุขที่มันไม่ใช่สุขธรรมดา สุขที่มันเที่ยงแท้แน่นอน อย่างพวกเราเนี่ยสุขนะ อย่างตอนเนี้ย ที่บอกว่ากับข้าวกับปลาอะไรแข่งกันมาอร่อย ถ้ายัง ไม่พอนะ ไม่รู้ใครไปกินข้าวอยู่ในครัวต่อหรือเปล่าเนี่ย แสดงว่าพวกเราเนี่ยอิ่มหมดละ พอละ ถ้าอิ่มเมื่อไหร่ก็พอเมื่อไหร่ นั่งอยู่นี่สงบสุขหมดเลย แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้กินเนี่ยจะหงุดหงิดเหมือนกันนะหิว ก็เป็นทุกข์ใช่ไหม ทีนี้พอมีความสุขหลังจากอิ่มแล้วเนี่ย มีความสุขแล้วเหมือนสวรรค์แล้ว หิวมาแต่เช้าก็อิ่มแล้วตอนนี้ แต่อิ่มนี่เดี๋ยว ฟังเทศเสร็จมันก็หิวอีกแล้วเดี๋ยวไปกินอีกแล้วนี่ แสดงว่าไอ้สุขพวกนี้ไม่แน่นอน มันไม่นานเลยแค่สุขเรื่องกินนี่แค่ 4-5 ชั่วโมงก็หิวอีกแล้ว แต่นี่มันมีอะไรที่สุข นานกว่านี้ไหมเห็นไหมไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแล้วมันอยู่ที่สุขใจเห็นไหม กายเป็นสุขใจเป็นสุข ที่นี่ไม่ใช่เฉพาะ พวกเราที่หากันหรอกหาความสุขแบบนี้ แล้วก็ได้ด้วย แต่มันยังได้แล้วมันไม่พอไง ยังหาไม่เป็น ทีนี้ครั้งพุทธกาล เขาก็หาเหมือนกันความสุข มีปราสาท3ฤดู ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวมีหมด มีสนมนางรำมาเต้นให้ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ถ้าไม่สวยไม่งามก็เอาไปเต้นไม่ได้ใช่ไหม หุ่นไม่ดีก็เต้นไม่ออกอีก แต่นี่สุขไปสุขมาทำไม จะเกิดธรรมจักร นี่ไหมหลังจากเกิดธรรมจักร จักรหมุนแล้ว สมัยนู้น แต่สุขแบบกามก็ไปปราสาท3ฤดู7ชั้นอะไรก็หาเนี่ยคิดว่ามันมีความสุข พวกเราก็หาเหมือนกัน เห็นไหมหางานสร้างหาเงินสร้างบ้านเมืองไทยเนี่ย <laughs> ปราสาทกี่ชั้นกี่หลัง เห็นไหม ก็คิดว่าความสุขคงก็น่าจะมีนะแต่ไม่มี เนี่ย โยมก็มาแสดงธรรมให้ดูบอกเนี่ยอาจารย์นี่หลังนี้10 ล้านนะ ไหนสร้างไปถึงไหนแล้วโอ้ตอนนี้มีสระน้ำด้วยโอ้ เห็นไหม มีสุขตั้งแต่เห็นรูปแล้ว รูปไม่ได้ดูก็นึกอยู่ในใจก็เนี่ยเห็นไหมนี่ก็คือความสุขแบบหนึ่ง แล้วก็หาอยู่เนี่ย แต่ครั้งสมัยนู้นเขามีตั้ง3หลังนู่นเขายังบอกวุ่นวายหนอ เราเพิ่งจะมีหลังหนึ่งอาจจะยังไม่วุ่นวายก็ได้ กำลังมีสุขอยู่เห็นไหม จนกว่าจะเห็นว่าสุขมันก็ไม่เที่ยงนะ มันไม่แน่นอน ดูสิบางที อยู่กับเราเป็นสุข แล้วบางทีมันไม่อยู่กับเรามั่งล่ะมันอยู่ดีๆมันก็หายไปล่ะความสุขหาย ความสุขอยู่ที่ไหนอยู่ที่ลูกนะลูกมันก็ไม่อยู่กับเรา ถ้าลูกมากับเราเราก็มีความสุขพอลูกมันไม่มาใช่ไหม เอาใจไปไว้ตรงไหนมันเสื่อมไป เนี่ยธรรมะ ทีนี้ถ้าเราทำให้เป็นพิจารณาให้เป็นเราก็ไม่ทุกข์ เนี่ย คือว่าถ้ามีดวงตาเห็นธรรม เอาละทีนี้ ธรรมคืออะไรธรรมคือเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไง เอาก็มันเป็นอย่างนี้แล้วจะไปยึดได้ยังไงเห็นไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นกับ เนี่ยถ้าใครเห็นตรงนี้แล้วก็จะไม่ทุกข์ เพราะอะไร ความสาวเกิดขึ้น เดี๋ยวก็ความสาวก็หายไป ทีนี้ก็ เห็นเกิดแล้วก็ดับไหม แต่เราไม่พิจารณาจะไม่เห็นแต่พิจารณาก็เห็น เห็นธรรม เห็นธรรมก็ได้ว่า เห็นทางออกและโสดาเห็นโสดาปัตติมรรค ทางนี้แหละ ทำให้เราไปถึงความสิ้นทุกข์ ได้ยินได้ฟังนะเป็นบุญละ ทีนี้ก็ น้อมเอา ความสุขความเจริญในธรรมจะเกิดขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปแก่พวกเรา นะ